ตั้งแต่หน้านี่นี่ ไปพู้น เห็นบ่ สองคุก็แล้วมั้ง อู้ เวียนเขายาวสั่นฮอดเคียงบินนี่ บักแดนที่หว่านเขานะครับ เรื่องนี้เด้อ เออ มึงดูนะเพื่อนห้องพิเศษนะ ก็คือว่าอันนี้ ทั้งนี้เททั้งนี้มันจะง่าย อ่ะ ซุย โอ้ กำลังจะเกิดเลย ว่าแล้ววะ นี่ตั้งแต่มันเปียกๆนี่ไป เห็นบ่ช่วงกลางช่วงหญ้าเขียวๆนี่ รถไถจม ไผบอกมึงมาวางยาไว้ เปิดแม่งบักเพียงเอวพุ่นน่ะ เปิดร่องกลางไว้
ไปข้างมัน
ข้างๆพอหยอดแล้ว เอาแค่ช่วงหญ้าเขียวๆนี่ นี่ คุสองคุก็แล้วดอก เออ พี่น้องเอ้ย แดนที่หว่านเขาเด้อ พี่น้องเอ้ย เอา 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 ใส่ปัญญามึง เอา ผู้อื่นเขาเฮ็ดมาเบิดปีเบิดชาติ เอา เอาหลายก็เจ้าของก็หนัก เอา เอาลงมา พอสิปั่น นี่สิปั่น กล้าขับบ่ กระจมถึกเตะนะ เอาบ่ วางยาเจ้าของนำ วางไว้นี่แหละ แดนหว่านเขาเด้อพี่น้องเอ้ย มึงฟ้ามืดมาแล้วนี่
ฝนตกนะ
ฮะ ก็บ่เอาทีละครึ่งคุ หนักบ่ส่ำนั้น มานะ เอาแล้วแต่ เอาดูโชว์สเต็ปนะครับ
ว่าหลายเว้ย
หว่านไปเรื่อยเลย ถ้ามึงหว่าน สิหว่านเลย เอาลองมึง เอา มาดสิเป็นจังไดเนาะ มาด หว่านไปเป็นหน้าเป็นหน้าไปจังซี่แหม
ไปทางไหน
หว่านไปนี่ ไปทางหน้านี่ จะเบิ่ง เขาให้นี่บ่ต้องใส่น้ำปลาก็แซ่บ เดี๋ยวมันหว่าน กะว่าจังไดมันเสมอมันพอดีนั่นน่ะ คิดเอาตัว เออ ตาย ตาย เกวียนเขาให้นี่ลุ่มอยู่นี่ งามแฮง นั่นน่ะ เออ เออ เฮ้ย มันก็บ่เอาถ้วยตักสาดโลดเนาะ ให้มันเสมอนี่แหม หน้าสองนี่แหม ฮอดหน้าสองนี่แหม หน้าสองนี่มันบ่ได้หยอดเด้นี่ เออ ซื้อนี่แหละหว่านไปเลย นี่ผลงานเจ้าของครับ รถหยอดมันลงไม่ได้ครับ จมลงไปจม ผมต้องปั่นตัดนี่ มาต้องปั่นตัดร่องครับ ไปตรงกลางเรียบร้อย เละ เนี่ยผมมึนครับ ผมไม่ยอม เพราะว่ามันคือครึ้มอยู่เด้ แต่ว่าผมเดาว่ามันจะแล้งนะ ดูแล้วมันจะแล้ง เบิ่งกรมอุตุดูๆ ผมไม่หว่านตม ผมอยากหยอดเอา มันประหยัดข้าวปลูก ประหยัดพันธุ์นะ เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องหัดให้เฮ็ดครับ ข้อยเห็นหลายคนแล้ว ข้อยบ่เคยเลี้ยงลูกให้ลูกข้อยลำบากหรอก ข้อยลำบากก็พอแล้ว เพิ่นว่า พ่อแม่ลางคน ข้อยนี่พ่อแม่บ่เคยสอนให้ลำบาก พ่อสอนว่า กินนำกันเบิดซุคน ใส่คนหนึ่งให้คนหนึ่งหาให้กินซะหมด โอ้ มัน โอ้ย กู คือบ่เนาะ เอ้ย กำเทื่อละหน่อย เอิ้นอาต้วนมาหว่านซอย เอิ้นน้องมาหว่านซอย มันสิฮู้หว่านบ่ มึงว่า มันฮ้องไห้แล้ววะบัดนี้ เอ้า ถ้าเบิ่งข้าวสิล่มเด้อพี่น้องเด้อ มันสิแล้วบ่นี่ คู่หนึ่ง เคิ่งคู่นี่ก็แล้วแล้วนี่ ส่ำนี่หนึ่ง บ่พอ 2 ไร่ บ่พอไร่หนึ่งส่ำมึง